วันนี้เราไปซื้อยำร้านอุนะครับ อุยำอุ แซบแสบดากนะครับ นี่ เราได้มาสองถุง นี่ ดูดิ ผมว่าไม่พอ อันนี้ไม่พอ นี่ดีกว่า ชัวร์ปั๊บนะฮะ แซ่บเลย ทั้งวงเราไม่เอา ยำหนวดหมึกกับหอยนางรมนะครับ น้ำยำสุดแซ่บ เทลงไป โอ้โห ดูครับท่านผู้ชม น้ำลายไหลมาก ดูครับ โอ้โห ลองชิมครับ ลองชิม ของเขาอร่อย ลองครับ สุดยอดครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับ